โอเคครับผมก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมพบกับผมอีกแล้วนะครับ KAD-D SHOP นะครับผมวันนี้นะครับนำปลากัดลูกเชื้อนะครับทั้งหมดด้านหลังนะครับคือปลากัดลูกเชื้อนะครับส่วนหนึ่งนะครับที่ผมนำขึ้นมาจัดให้เพื่อนๆดูนะครับ และยังมีอีกนะครับผมนี่แค่ส่วนหนึ่งนะครับและวันนี้พิเศษนะครับมีกิจกรรมนะครับผม แจกปลากัดเหมือนเดิมนะครับซึ่งปลาที่แจกก็คือที่อยู่ด้านหลังนี้เลยนะเพื่อนๆดูคลิปดีๆนะครับ กิจกรรมจะบอกในคลิปนะครับผมโอเคครับผมเดี๋ยวไปดูกันเลยครับ ทุกคนเมื่อเราเตรียมน้ำเสร็จแล้วนะครับน้ำที่ผมใช้นะครับก็คือน้ำประปาพักนะครับมันมีแท้งพักนะครับ ก็ถ้าเป็นน้ำประปานี่ต้องพักนานๆนะครับเผื่อคลอรีนเยอะนะครับแต่ทางที่ดีพักอย่างน้อย สองถึงสาม วันนะครับถึงห้าวันเลยทีเดียวนะครับถึงจะดีนะครับคลอรีนจะหมดนะครับมันจะได้ไม่เป็นอันตรายต่อปลาของเรานะครับโอเคครับเมื่อเราเตรียมน้ำเตรียมโหลเสร็จแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะใช้น้ำหมักนะครับก็วันนี้นะผมจะใช้น้ำหมักกัดดีเบต้านะครับเป็นน้ำหมักสูตรทั่วไป วี สอง นะครับสำหรับเพื่อนๆที่หาหูกวางยากฝนตก หูกวางไม่แห้งแบบนี้ใช้น้ำหมักตัวนี้ได้นะครับ น้ำหมักตัวนี้นะครับก็จะใช้ในการหมักปลาเลี้ยงปลานะครับแล้วก็จะช่วยให้ปลาผิวหนังแน่นขึ้นนะครับแล้วก็ป้องกันโรคด้วยนะครับอันนี้ใช้เองใช้จริงนะครับผมก็เอามาตอบโจทย์สำหรับเพื่อนๆที่หาหูกวางยากนะครับผมอันนี้ก็สะดวกนะครับปริมาณนะเพื่อนๆไม่ต้องซีเรียสนะครับเราใส่ดูสีนะครับยิ่งเข้มก็ จะทำให้ ปลานะครับ ผิวพรรณนะครับ แน่นขึ้นไวนะครับแต่ถ้าเลี้ยงนะครับใช้อ่อนๆนะครับ ธงใช้อ่อนๆนะครับถ้าหมักนี่เข้มๆนะครับ อันนี้ขวดหนึ่งนะครับเลี้ยงได้อ่าขวดหนึ่งนะครับใช้ได้เยอะนะครับแต่ว่าอันนี้ผมใช้เมื่อกี้ถ้าเพื่อนๆเห็นมันเหลือน้อยแล้วนะครับเพื่อนๆคนไหนสงสัยว่าอ้าวแล้วทำไมเราไม่เลี้ยงน้ำเปล่าทำไมต้องใส่หูกวางนะครับ เลี้ยงน้ำเปล่าได้ไหมเลี้ยงน้ำเปล่าได้ครับแต่ไม่เกินประมาณ สองถึงสาม วันนะครับปลาป่วยแน่นอนครับแต่ถ้าเราใส่น้ำหมักเนี่ย ปลานะครับก็จะสบายตัวนะครับก่อวอร์ดได้ดีนะครับแล้วก็สุขภาพดีนะครับร่าเริงตลอดนะครับผมต่อไปนะครับถึงตอนที่เพื่อนๆรอคอยนะครับก็คือนำปลากัดลูกเชื้อนะครับมาใส่โหลนะครับมาเลี้ยงนะครับโอเคเดี๋ยวมาดูกันเลยครับ ที่สิบเอ็ดตัวที่สิบเอ็ด
Them rules, exchanging hellos after school.
ที่สิบสอง
Thought we moved on, but you were never far
อุ้ยตัวนี้
Couple years passed since that day.
ตัวที่สิบสาม
Always tucked away somewhere close in the back of my mind, waiting on just the right time. I called your number and we talked for hours.
โอเคครับเพื่อนๆตอนนี้นะครับเรานำปลากัดลูกเชื้อนะครับ นำมาใส่โหลใส่เหลี่ยมเรียบร้อยแล้วนะครับอ่าต่อไปครับเพื่อนๆสำคัญไม่แพ้กันนะครับก็คืออาหารนะครับอาหารนะครับนี่ก็คือไรแดงนะครับที่ผมไปช้อนมานะครับไรแดงนะครับมีเพื่อนๆถามว่าปลาเลี้ยงเนี่ยให้ไรแดงได้ไหมผมตอบเลยนะครับว่าให้ได้นะโปรตีนสูงนะครับ ไรแดงเนี่ยมันจะทำให้เนื้อนะครับแน่นขึ้นมากกว่าลูกน้ำนะครับลูกน้ำมันจะทำให้ตัวนิ่มนะครับตัวตัวอ่อนนะครับตัวอวบขึ้นนะครับซึ่งมันจะเพิ่มน้ำหนักนะครับมันก็ดีทั้งสองอย่างเพื่อนๆต้องดูนะครับว่าปลาเราอ้วนหรือผอมนะครับถ้าอ้วนอยู่นะฮะให้กินไรแดงนะครับ ทำให้เนื้อหนังผิวพรรณนะครับแน่นขึ้นนะครับโอเคเดี๋ยวมาให้อาหารกันเลย การให้แต่ละครั้งนะครับให้พอดีพอดีนะครับ ไม่เยอะจนเหลือนะครับและก็ ไม่น้อยเกินไปนะครับ
Standing right in front of me, holding my hand tight in yours, for all the world to see. I can't wait to spend my life, yeah, with you by my side, 'cause you and I, we just feel right together. And I knew that moment our eyes met, I found the one, I found my forever. A weekend getaway to New York City. The Brooklyn Bridge never looked so pretty than with you right next to me. It's where I got down on one knee and asked you under those city lights, would you do the honor of becoming my wife? You said yes, now here we are, giving each other our hearts. Can see my future when I look into your eyes. You and I travel the world together by my side. And now you're here, standing right in front of me, holding my hand tight in yours, for All the world to see. I can't wait to spend my life, yeah, with you by my side. 'Cause you and I, we just feel right together. And I knew that moment our eyes met, I found the one. I found my forever. I say I do a thousand times over. You're my family, my friend, my lover. I can't wait to spend our lives falling in love as husband and wife. Now you're here,
And now you're here.
standing right in front of me, holding my hand tight in yours.
โอเคครับมาถึงกิจกรรมร่วมสนุกกันแล้วนะเพื่อนๆเป็นอีกกิจกรรมหนึ่งของ KAD-D SHOP นะครับช่องแห่งการให้นะครับวันนี้นะกิจกรรมง่ายๆเลยนะครับก็คือ ให้เพื่อนๆทายปลากัดลูกเชื้อนะครับ ที่ผมเอาขึ้นเลี้ยงเนี่ยครับทั้งหมดสิบสามตัวนะครับในปลากัดลูกเชื้อสิบสามตัวนี้นะครับมีปลากัด กระโดงแดงกี่ตัว อ่าโอเคไม่ยากเลยนะครับผมตั้งใจดูดีๆนะครับในคลิปนะครับและสำหรับคนที่ทายถูกนะครับรับปลากัดสองตัวจัดส่งฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับรอรับที่บ้านได้เลยครับผมโอเคตัวที่หนึ่งครับ ครับประมาณนี้นะครับอ้าวต่อไปตัวที่สองครับ
Sometimes I think you like keeping me on the fence.
โอเคครับต่อไปตัวที่สามนะครับ
You don't even try. It's in your nature to play pretend.
โอเคนะ ต่อไปตัวที่สี่ครับ
I can't breathe when you're next to me.
นี่ฮะ
I am suffocating silently, and I've been waiting patiently for you to make up your mind.
โอเคต่อไปเลยตัวที่ห้านะครับ โอเค ต่อไป ตัวที่หกนะ ครับ
Don't wanna wait, don't wanna wait for you. I don't wanna wait, don't wanna wait, don't wanna wait for you.
โอเค ตัวต่อไปตัวที่เจ็ดครับผม
One minute you're here and the next you're gone. Maybe I would be better off alone. I don't wanna wait, don't wanna wait, don't wanna wait for you.
โอเค ต่อไป ตัวที่แปดนะครับ โอเคตัวที่แปดนะครับ อ่ะต่อไป โอเคตัวที่เก้านะครับ
I think our label
ดูดีๆนะครับ
expired. Oh, the thought of leaving's too much to cope.
ต่อไป ตัวที่สิบครับ
I'm just so tired. Honestly, I'm at the end of my rope.
โอเค ต่อไป
I can't breathe when you're next to me.
ตัวที่สิบเอ็ดนะครับ
I am suffocating silently, I've been waiting patiently for you to make up your mind.
ต่อไป ตัวที่สิบสองครับผม
I don't wanna wait, don't wanna wait, don't wanna wait for you.
ตัวสุดท้ายครับ
I don't wanna wait, don't wanna wait, don't wanna wait for you.
เดี๋ยวต้องหาอะไรมาปิดมุมนี้นะครับมันสะท้อน ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมมาจนจบคลิปนี้นะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องกัดดีเบต้าด้วยนะหลายคนยังไม่กดติดตามกดติดตามให้ด้วยนะครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้ ไว้เท่านี้ขอให้ทุกคนโชคดีได้ปลากัดลูกเชื้อข้างหลังไปนะครับผม